ตายตาย
ถึงประตูคูหา เอยเห็นเปิดอยู่ เอะอกกูเกิดเข็นเอยเป็นชนาย เข้าในห้อง มองเขมร เอยไม่เห็นใครยิ่งตกใจเจียนจะดิ้นเอย สิ้นชีวี
ตายแล้ว เราเข้ามาถึงในถ้ำ เวลานี้พระพระอภัยพร้อมทั้งสินสมุทรหายไปไหนหมดนะหม่อมเจ้าขาหม่อมพระอภัยเจ้าขา ลูกสินสมุทรสินสมุทรลูกแม่ แม่มาแล้วนะลูกนะสินสมุทรลูก เอ๊ะ พระอภัยไปไหนเนี่ย ตายแล้ว ไม่ได้การ เราเข้าถ้ำมาทุกครั้งทุกคราเราก็ปิดปากถ้ำเอาไว้ทำไมปากถ้ำนี้ไม่เปิดได้ ไม่ได้การดูซิว่าปีอยู่ตรงไหน ยังหายไปหรือเปล่า ว้ายตายแล้ว ปีก็หาย กระหม่อมเจ้าขา กระหม่อม กระหม่อมหนีเมียไปแล้ว
ลงกลิ้ง
กระหม่อม
เกลือก เสือกกาย ร้องไห้โร
ตายแล้วกระหม่อมเจ้าขาหนีผีเสื้อไปทำไมเจ้าขา
เสียงโอ กึกก้องเอยห้องคูหา
ปีศาจ แม่มีศีลภาวนา
พระรูปหล่อพ่อคุณ อุ่นเมียอา ควรหรือมาทิ้งขว้างเอ่ยเลิกร้างเมีย
กระหม่อมเจ้าขา
ระกำอกหมกมุ่นเออเอ่ยฉุนพิโรธกำลังโกรธแทบแรงเออเอ่ยกำแหงหานประหลาดใจใครหนอเออเอ่ยมาก่อการช่างคิดอ่านพาผู้เออเอ่ยของกูไป นางรำพึงถึงจะไปเออเอ่ยไม่ไกลนัก จะตามรานหานหักเออเอ่ยให้หนักใจโมโหหุนหมุนออกเออเอ่ยมาทันใดเที่ยวตามดูลุยไปเออเอ่ยในคงคา
หม่อมเจ้าขา ยังไงผีเสื้อ ตามลูกมาให้จงได้ ไปดูนะ
ก็ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะนะคะอันนี้เป็นการเชิดนะคะอันนี้เป็นการเชิดนะคะเป็นสาธิตการเชิดนะคะเดี๋ยวลำดับที่สองค่ะนะคะลำดับที่สองนะคะจะเป็นอาจารย์เรียนเชิญอาจารย์อภิชาติค่ะเราจะมีการสาธิตการบรรเลงซออู้นะคะแล้วก็ในเพลงสังขารานะคะ